It's not a game, it's a rich thing.
สวัสดีครับ ชาวราศีเมษหรือราศีแอเรียสทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่channel ดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของความรักความสัมพันธ์นะครับของชาวทั้ง 12 ราศีรอบประจำปี 2565 หรือปี 2022 นะครับในปีนี้นะครับในปีนี้ทั้งปีเลยนะเริ่มตั้งแต่วันที่คุณดูนะครับจะไปถึงวันที่ 31 ของเดือนธันวาคมในปี 2565 หรือปี 2022 นะครับ ขอต้อนรับนะครับชาวราศีแอเรียสนะครับและชาวทั้ง 11 ราศีที่เหลือ FC ทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้นะครับเข้าสู่ช่วง Happy New Year นะครับขอกล่าวสวัสดีปีใหม่กับชาวราศีเมษด้วยนะครับและชาวทั้ง 11 ราศีที่เหลือ FC ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้ด้วยนะ และขอให้ปีนี้นะครับแน่นอนให้ปีนี้ขอให้ชาวราศีเมษนั้นประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะทั้งคนที่ยังโสดแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ เพราะที่ผ่านมาในปีผ่านๆมาคุณเองอาจจะหกเขมรตีลังกาเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับอาจจะมีความรักที่ไม่สมหวัง หรือความรักที่มันไม่ได้ดั่งใจนะครับหรือว่าเป็นความรักที่อาจจะ ยังไม่มีสถานะหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าคุณจะพบเจอความรักมายังไงก็แล้วแต่แต่ปี 2565 นี้ผมขออวยพรให้ชาวราศีเมษทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้ว ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักให้ได้ดั่งใจแล้วกันนะและปีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานสุขภาพหรือสิ่งที่คุณคาดหวังก็ขอให้คุณนั้นสำเร็จและได้ด้วย อย่าลืมว่าในปีนี้ขอให้คุณมีสตินะครับกับทุกๆเรื่อง แล้วก็คิดในแง่บวกตลอดนะเท่านั้นแหละชาวราศีเมษก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างเป็นสุขนะครับ และแน่นอนนะครับก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์นะกดแชร์ Subscribe กระดิ่งติดตามให้ Tarot Man เหมือนเคยนะครับเพื่อจะได้เป็นค่าครูแล้วก็ได้เป็นกำลังใจให้กับ Tarot Man ที่จะได้ผลิตคลิปต่างๆออกมา ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ของชาวทั้ง 12 ราศีนะครับในรอบปลายเดือนทุกๆเดือน หรือจะเป็น Pick a Deck ใน episode ต่างๆ Random Timeless ใน episode ต่างๆ รวมถึง Pick a Card ด้วยนะครับซึ่งก็เดี๋ยวจะมีออกมาแบบเรื่อยๆแล้วกันนะแต่ในนั้นตอนนี้ Tarot Man ก็ได้ทำในรอบปลายปีให้ชาวราศีเมษหรือราศี Aries ได้อ่านก่อนละกันได้ฟังกันก่อนนะครับในปีนี้เรามาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษหรือ Aries ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยในปี 2565 หรือ 2022 ในปีนี้เนี่ยมันจะไปในทิศทางใดนะครับและแน่นอนนะครับเนื่องจากไพ่ทาโร่และไพ่ Oracle ซึ่งเราจะมา reading แล้วก็จะมา clarify นะให้กับชาวราศีเมษหรือราศี Aries ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่ในรอบปี 2565 นะครับและที่เห็นตรงหน้าเปิดให้รับพลังงาน 6 ใบ ด้านหน้าข้างบนนะครับ3ใบเป็นของคนโสด และ 3 ใบด้านล่างเป็นของคนมีคู่อยู่แล้วนะ ก็คือ Millennium Toss นะครับ ก็คือไพ่ของสำรับ Thoth หรือระบบ Thoth นะครับ แต่ว่าเป็น Millennium Toss ซึ่งสำรับนี้เนี่ย Tarot Man ก็เก็บเอาไว้นานละ แล้วก็เคยเอามา รู้สึกเอาเคยมานำเสนอแล้วนะครับ แล้วก็ reading ให้กับท่านผู้ชมแล้วนะ นานละน่าจะหลายปีละ และปีนี้ Tarot Man ก็นึกขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้นำสำรับ Millennium Toss ออกมา reading ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษหรือราศี Aries ทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วในรอบปี 2565 ได้อย่างแม่นยำชัดเจนนะ และตรงใจกับชาวราศีเมษด้วย และอีกหนึ่งสำรับใน Oracle ซึ่งโด่งดังไม่แพ้กันก็คือ The Romance Angel Oracle Card นะครับ ซึ่งจะมา reading และ clarify นะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษหรือ Aries ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่ ในแง่ของเชิงปรัชญาชีวิต หรืออะไรที่มันจะเกิดขึ้นกับความรักของคุณ ซึ่งจะทำให้ชาวราศีเมษนั้นเนี่ยได้เตรียมตัวเตรียมใจในช่วงของปี 2565 ว่าความรักของคุณนั้นจะไปในรูปแบบไหนนะครับ ซึ่ง The Romance Angel Oracle Card เนี่ยก็จะมา clarify นะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษทั้งคนโสดและมีคู่อยู่แล้วเลย ในปี 2022 นี้นะครับ ให้แม่นยำแล้วก็ตรงใจ และเป็นเข็มทิศแนวทาง guideline เป็นการ guidance ดีๆให้กับชาวราศีเมษด้วยนะครับอ่ะแล้วขอประชาสัมพันธ์หนึ่งอย่างนะ เนื่องจากในเทศกาลของปีใหม่นะครับ ตั้งแต่ในช่วงของประมาณปลายๆปีที่แล้วเนี่ย Tarot Man ได้มีการจัดคลิปโปรโมชั่นนะครับแบบเป็นช่วงของโปรโมชั่นดังนั้นฟรี 3 คำถามนะ ถ้าคุณอยากจะทราบเรื่องอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการงานการเงินนะครับ ถ้าคุณคิดว่า Tarot Man นั้นอ่านแม่น พิมพ์เข้ามา add ไลน์เข้ามาเลยนะ แล้วพิมพ์เข้ามาในคำถามที่ว่าดูดวงฟรี 3 คำถามนะครับ และ Tarot Man นั้นจะตอบให้คุณได้อย่างแม่นยำชัดเจนและตรงใจเลยนะ ดังนั้นไม่ต้องเกรงใจกันนะครับ add ไลน์เข้ามาแล้วก็พิมพ์คำถามเข้ามาแล้วกันนะ และใครที่สนใจในการที่จะดูดวงส่วนตัว ก็ยังคง add ไลน์เข้ามานะครับในการที่จะสอบถามคิวกันได้ Tarot Man ยังมีคิวว่างๆนะฮะให้กับชาวราศีเมษหรือราศี Aries นะและชาวทั้ง 11 ราศีที่เหลือ FC ทุกท่าน และท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้นะครับให้ได้รับรู้หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างและพร้อมที่จะเป็นเข็มทิศแนวทาง เป็น guideline และเป็นคำตอบที่ดีในเรื่องของความรักด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ Oracle ที่ผมมีหลาย ๆสำรับก็ตามนะครับยังไงก็สนใจก็ add ไลน์กันเข้ามาในการจองคิวนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนายกันเลยนะครับ กับชาวราศีเมษหรือ Aries เอาคนที่ยังโสดก่อนละกันนะ ด้วยอิทธิพลของไพ่ Millennium Toss Tarot นะครับ ด้านบนนะคนโสดเป็นแถวบนนะครับ3ใบ แล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นแถวล่าง 3 ใบนะครับ ซึ่ง Tarot Man ก็ได้จัดทำให้เรียบร้อยแล้วนะอ่ะมาดูคนโสดก่อนสำหรับชาวราศีเมษนะในปี 2565 เป็นข่าวดีนะครับ คุณได้ไพ่ Two of Cup นะ2ถ้วยครับ ด้านซ้ายมือ บนสุดเลยนะ ซ้ายมือนะครับ Two of Cup นะฮะใบที่ 2 คือ Knight of Pentacles นะครับ ก็คือไพ่อัศวินเหรียญและใบที่ 3 ก็คือ Ten of Pentacles 10 เหรียญนะครับ ในปีนี้เนี่ย 2565 ราศีเมษหรือ Aries คนที่ยังโสดเนี่ย คุณมีเกณฑ์ในการได้เจอ คู่แท้ soulmate นะครับหรือว่าอาจจะได้เจอ twin flame ของคุณสักทีนะในปี 2565 หลังจากที่ชาวราศีเมษนะครับคนโสดเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอใครมานานพอสมควร หรือคุณอาจจะผิดหวังในเรื่องทางด้านความรัก รักใครแล้วไม่สมหวัง หรือว่ากรณีว่าคุณรักเขาเขาไม่รักคุณหรืออะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่นะครับที่ทำให้ความรักของคุณนั้นพังทลายลงไป แต่ในรอบปี 2565 คุณจะได้เจอคนรักที่เขารักคุณแท้จริงนะ โดยเฉพาะตั้งแต่ในช่วงของต้นปีเลยนะครับ ตั้งแต่เดือนมกรากุมภามีแนวโน้มที่ว่าคู่ของคุณหรือว่า soulmate ของคุณนะจะมีเกณฑ์ในการเดินทางเข้ามาในโคจรชีวิตของคุณเนี่ย และอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอกันนะครับ ไม่ว่าคุณจะเจอเขาหรือเธอใน จากตรงไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นโลกไซเบอร์ หรือว่าจะเป็นเรื่องจากการท่องเที่ยว หรือว่าการเจอกันโดยบังเอิญนะ ด้วยอิทธิพลของไพ่สองถ้วยเนี่ยจะทำให้คุณสองคนนั้นเกิดคำว่าบุพเพสันนิวาสหรือว่าเกิดคำว่าถูกชะตากันนะครับ และมีเกณฑ์ในการรักกันได้ มีเกณฑ์ในการเขาเรียกว่า attraction นะครับในการมีแรงดึงดูดในการเข้าหากันนะ และคุณคนนี้นะครับเป็นไพ่อัศวินเหรียญเนี่ยก็อาจจะเป็น หนุ่มหรือสาวที่เป็นคนค่อนข้างจะดูเจ้าสำอางนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นคนค่อนข้างจะจริงจังกับชีวิตด้วย คุณก็จะได้คนนิสัยดีเข้ามานะครับ แล้วก็คนนี้เนี่ยอาจจะอายุน้อยกว่าคุณไม่เท่าไหร่นะครับ หรือว่าอาจจะอายุเนี่ย จะสูงต่ำ ไม่น้อยกว่ากันมากนะครับ ซึ่งเขาหรือเธอเนี่ยก็มีคุณสมบัติในการที่จะเป็นคู่ครองที่ดีของคุณนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงนะ ถึงแม้อาจจะเป็นคนที่ไม่โรแมนติกหรือไม่หวานเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นคนที่บ้างานด้วยซ้ำนะ แต่คุณก็จะได้คู่ครองที่มีความจริงจัง ในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวคุณแล้วก็ในเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งถือว่าเขาหรือเธอนั้นเป็นคนดีนะดังนั้นชาวราศีเมษเนี่ย Aries คนที่ยังโสดเนี่ยในปีนี้คุณมีเกณฑ์จะเจอคู่ครองหรือว่า soulmate เป็นที่เป็นคนดี แล้วก็เป็นคนที่อาจจะบางครั้งอาจจะเป็นคนที่มีทรัพย์สิน หรือว่าเป็นคนที่มาจากในตระกูลครอบครัวดีด้วยนะครับ เพราะว่าติดกับไพ่ Ten of Pentacles หรือไพ่10เหรียญด้วย ดังนั้นความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยจะมีเกณฑ์ในการพัฒนาไปแบบ step step เรื่อยๆ และดูเหมือนกันนะครับว่าในปี 2565 เนี่ยชาวราศีเมษหรือ Aries คนที่ยังโสดคุณจะมีความสุขกายสุขใจ และมีความอุ่นใจมากๆ กับความรักที่มันไร้อุปสรรคนะเป็นความรักที่ไม่มีอุปสรรค เป็นความรักที่ให้ใจต่อใจและเป็นการแลกใจนะครับ และที่สำคัญเนี่ยผมเห็นว่าจะมีการพัฒนาในเรื่องทางด้านความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีด้วย อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าคุณอาจจะเจอเขาในปีนี้ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ในการตกลงปรงใจในเรื่องของการมั่นหมาย หรือการจะแต่งงานร่วมกัน หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ในการตกลงที่อยากจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ในช่วงของครึ่งปีหลังในปี 2565 ก็เป็นไปได้ ดังนั้นแน่นอนนะครับว่าคุณก็มีเกณฑ์ที่จะรู้จักครอบครัวของเขา และเขาก็มีเกณฑ์ที่จะรู้จักครอบครัวของคุณนะครับ ดังนั้นก็มาถือว่าเป็นการสื่อสารที่ดี แล้วก็เป็นการรู้ข่าวรู้เราที่ดี ดังนั้นก็จะมีการเปิดเผยในเรื่องทางด้านครอบครัวของทั้งสองฝ่าย และก็ดูเหมือนกับว่าครอบครัวของเขา และครอบครัวของคุณก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะถูกชะตาด้วยกันด้วย ดังนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าผู้ใหญ่ก็อาจจะเห็นควรนะครับดังนั้นความรักของคุณนั้นมันจึงไร้ในเรื่องทางด้านอุปสรรคหรือมือที่3หรือใครที่จะเข้ามาทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่เข้ามาในปีนี้สั่นคลอนนะ ดังนั้นความรักเนี่ยจะเป็นความรักที่เคลียร์และเปิดเผยนะครับแต่สังเกตดูนะครับว่าคู่ครองที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นคนค่อนข้างจะจริงจังกับชีวิตมีการวางแผนนะครับแล้วก็ระบบแบบแผนค่อนข้างสูงนะดังนั้นมันอาจจะทำให้ชาวราศีเมษหรือ Aries เนี่ยดูค่อนข้างจะ ตื่นตระหนกนิดนึงว่าอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังเนี่ยคุณสามารถที่จะใช้ชีวิตกับเขาหรือเธอเนี่ยอยู่ร่วมกันได้ไหมหรือว่า chemistry หรือเคมีคุณสองคนจะเข้ากันได้ไหมจริงๆแล้ว Tarot Man อยากจะบอกว่าเข้ากันได้นะเพราะเขาก็เป็นคนที่มีเหตุผลพอนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความอลุ่มอล่วยและยืดหยุ่นในเรื่องทางด้านความสัมพันธ์กันได้ดีพอสมควรเขารู้หมดแล้วครับว่าอะไรเป็นอะไรนะแต่เพียงแค่ว่าตัวของเขาเองนั้นจะมีจุดมุ่งหมายนะครับหรือมีความตั้งมั่นหรือมีความเชื่อมั่นในตัวเขาเองค่อนข้างสูงนะฮะ และโดยเฉพาะเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างอาจจะเป็นคนอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานดีหรือว่าเป็นตำแหน่งที่อาจจะต้องมีความรับผิดชอบสูงนะซึ่งมันต้องใช้ในความรับผิดชอบของตัวเขาแล้วก็ศักยภาพแล้วก็ในเรื่องของความสามารถในตัวเขาหรือเธอด้วยดังนั้นคุณอาจจะได้คู่ครองที่เป็นคนที่ทำงานในตำแหน่งหน้าที่การงานดีหรือเป็นเจ้าของกิจการหรือแม้อาจจะเป็นลูกของคนมีเงินก็เป็นไปได้นะครับ และแน่นอนครับว่าเขาก็มีความเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีแน่นอนนะดังนั้นก็มีการให้เกียรติซึ่งกันและกันถือว่าคุณคบคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ดีนะซึ่งสามารถที่จะนำพาสามารถทำให้ฐานะการเงินของคุณเนี่ยหรือสามารถจะทำให้ฐานะในเรื่องของการงานของคุณนั้นมีความขยับก้าวหน้าไปแบบไม่คาดฝันนะครับโดยเฉพาะคุณอาจจะใช้ในเรื่องของอำนาจของเขาหรือว่าเขาอาจจะมีเครือข่ายหรือว่ารู้จักคนกว้างขวางซึ่งสามารถที่จะ หางานให้คุณใหม่ได้หรือสามารถที่จะ connecting ในบางสิ่งบางอย่างสามารถทำให้คุณนั้น เขาเรียกว่า connecting กับในเรื่องงานของคุณได้เพราะว่าเขาอาจจะรู้จักคนเยอะนะครับหรือว่าอาจจะรู้จักการตลาดที่มันกว้างขวางดังนั้นมันจึงเป็นความสะดวกสบายและจึงเป็นผลพลอยได้ที่คุณจะได้จากคนรักของคุณนะและแน่นอนครับว่าคนรักของคุณนั้นมีความจริงใจ แล้วก็ มีความเสมอต้นเสมอปลายถึงอาจจะเป็นคนที่ไม่หวานบ้างแต่ว่าเขาหรือเธอเป็นคนที่น่ารักทีเดียวในเรื่องทางด้านความรักดังนั้นคุณควรจะพิจารณาไว้นะครับและควรจะเปิดใจในการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะถ้าคุณไม่เอาปีนี้ก็ไม่รู้จะเอาปีไหนแล้วนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ perfect และสมบูรณ์จริงๆมีทั้ง2ถ้วยมีทั้งอัศวินเหรียญและ Ten Pentacles นะครับเป็นไพ่10เหรียญเนี่ยก็ถือว่าคุณสองคนมีความเป็น soulmate และความเป็น twin flame เป็น family ซึ่งกันและกันค่อนข้างสูงมีโอกาสมากๆที่คุณจะเข้าไปในจุดความสัมพันธ์ที่จริงจังอาจจะถึงขนาดขั้นมั่นหมายแต่งงานหรืออาจจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันหรือแม้ในเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกันหรืออาจจะเป็นไปได้ถ้าคุณมีความโชคดีนักโชคดีมากเลยคุณอาจจะได้คู่ครองเป็นคนที่ support ในเรื่องอะไรหลายๆอย่างให้กับคุณซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นความสะดวกสบายและเป็นผลพลอยได้ของคุณเองนะครับ ดังนั้นชาวราศีเมษหรือ Aries คนที่ยังโสดคุณก็เตรียมตัวเตรียมใจเจอกับ soulmate ของคุณได้แล้วในปี 2565 นี้นะบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ยังไง Tarot Man นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษหรือ Aries คนที่ยังโสดด้วยละกันนะครับก็ลุ้นเอาละกันนะว่าในปีนี้ก็ขอให้คุณได้เจอ soulmate และ twin flame ที่แท้จริงสักทีนะครับแล้วก็สามารถที่จะสานความสัมพันธ์แล้วก็ครองรักกันได้ยืนยาวนะและที่สำคัญคุณต้องคิดบวกนะครับแล้วก็มีความจริงใจให้กับความรักแล้วก็เห็นคุณค่าในเรื่องทางด้านความรักนะครับเท่านั้นแหละความรักของคุณก็สามารถที่จะไปผ่านได้แล้วก็มีเกณฑ์ในการให้อภัยกันเข้าใจซึ่งกันและกันให้โอกาสซึ่งกันและกันอะลุ่มอล่วยนะครับและทุกอย่างก็จะดีนะยังไงก็ขอให้คุณเจอคนที่ดีคนที่ใช่ความรักที่ดีและความรักที่ใช่สำหรับคุณด้วยในปี 2022 นี้นะครับเอาละคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกับคนที่มีคู่กันบ้างสำหรับชาวราศีเมษนะหรือ Aries นะครับไม่ว่าคุณจะคบหากันแบบไปไปมามาจะอยู่ด้วยกันก็ดีหรือไม่อยู่ด้วยกันก็ดีจะแต่งงานกันแล้วหรือไม่แต่งงานกันแล้วนะครับจะมีประเด็นหรือมีปัญหาทะเลาะกันก็แล้วแต่หรือมีเป็นมือที่3หรือว่าเป็นลักษณะของความรักที่ไม่เปิดเผยหรือว่าความสัมพันธ์ที่มันไม่ เปิดเผยนะครับหรือว่ามันไม่จริงจังนะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่แน่นอนเนี่ยนะ มาดูนะครับว่าใน3ใบเนี่ยปีนี้ในอิทธิพลของ Millennium Toss คุณได้ไพ่นะฮะ Prince of Wands นะครับก็คือเด็กถือคทานะครับแล้วก็ Seven of Swords นะฮะ7ดาบและตามมาด้วยไพ่จบก็คือไพ่ Ten of Cups นะฮะ10ถ้วย ดังนั้น3ใบนี้มันจะมีความแตกต่างพอสมควรมีทั้งดีและร้ายอยู่ในปีนี้ปีเดียวกันเลยสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ อันนี้อยากจะบอกให้กับชาวราศีเมษหรือ Aries รู้ไว้ก่อนเลยนะว่า กับคนที่คุณคบอยู่เนี่ยนะครับไม่ว่าคุณจะมีปัญหามีประเด็นในเรื่องของความไม่เข้าอกเข้าใจกันหรือคนรักของคุณนั้นเอาเปรียบคุณนะครับหรือว่ามีการโกหกหลอกลวงคุณหรือแม้กระทั่งเขาอาจจะแอบไปมีในเรื่องของบุคคลที่3หรือตัวของชาวราศีเมษเองนั้นเป็นบุคคลที่3ของเขาอย่างไงก็แล้วแต่นะครับ ในปี 2565 หรือปี 2022 นี้เนี่ยกับชาวราศีเมษคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยกับประเด็นในเรื่องของรักสามเศร้าไม่ว่าชาวราศีเมษหรือ Aries เนี่ยเป็นบุคคลที่3ของเขาหรือว่าคุณจะมีบุคคลที่3นะครับอย่างเช่นว่า คุณกับคนรักและคนรักของคุณเป็นมีบุคคลที่3ยังไงก็แล้วแต่ในปีนี้มีเกณฑ์ที่ชาวราศีเมษหรือ Aries คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่คนรักของคุณจะเลือกคุณนะและคุณมีเกณฑ์ที่จะชนะใจคนรักของคุณด้วย ดังนั้นเป็นไปได้นะครับว่าในเรื่องของปัญหาในเรื่องมือที่3หรือบุคคลที่3หรือว่าความรักสามเศร้าเนี่ยประมาณนี้เนี่ยมันจะถึงเวลาในการที่มันจะเคลียร์ในปีนี้แล้วนะครับแล้วก็เป็นไปได้ที่คุณจะมีสิทธิ์ที่จะชนะใสสะอาดเลยทีเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นบุคคลที่3ของเขานะครับหรือในกรณีว่าจะมีใครมาเป็นบุคคลที่3ของคุณก็อยากจะให้รู้ไว้เลยว่าเนื่องจากความดีของคุณเองแล้วก็จากความตั้งใจของคุณเองการกระทำของคุณเองความทุ่มเท ให้กับคนรักของคุณและความรักของคุณนะครับไม่ว่าคุณจะผ่านความเจ็บปวดยังไงมาก็แล้วแต่ในปีนี้มันจะเป็นปีของการตัดสินในเรื่องของความรักเป็นไปได้ว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมเป็นไปได้ว่าคนรักของคุณนั้นจะเลือกคุณและกลับมาหาคุณ 100% นะดังนั้นในปีนี้เนี่ยคนรักของคุณอาจจะไม่เลือกบุคคลที่3แต่อาจจะกลับมาเลือกคุณเพราะว่าเห็นคุณงามความดีของคุณหรืออาจจะมีอะไรในบางสิ่งบางอย่างที่มันแสดงออกระหว่างคุณกับคนบุคคลที่3นะครับว่าใครที่มีความจริงใจ นะกับคนรักของคุณมากกว่ากัน ดังนั้นคนรักของคุณสามารถที่จะรับรู้ได้ในปีนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะตัดสินใจได้ง่ายดายมากโดยเฉพาะถ้ามีไพ่ของ10ถ้วยหรือไพ่ของ Ten of Cup เนี่ยยังไงคุณ2คนเนี่ยก็มีความเป็น soulmate หรือมีความเป็น twin flame อยู่ดียังไงก็คือไม่เลิกกันนะครับถึงแม้มันจะมีเรื่องทำให้บาดหมางจิตใจกันบ้างหรือคนรักของคุณนั้นจะโกหกคุณบ้างอาจจะมีทำให้คุณนั้นผิดหวังบ้างแต่เนื่องจากทุกสิ่งทุกอย่างด้วยประการทั้งปวงในปีนี้นะครับคาดว่าในครึ่งปีหลังตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปถึงเดือนธันวาคมในปี 2565 นั้นเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของชาวราศี แอเรียสนะครับหรือราศีเมษคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ในการที่จะกลับมาคืนดีกันมีเกณฑ์ในการปรับความเข้าใจกันมีเกณฑ์ในการกลับมาอยู่ด้วยกันนะใครที่ห่างกันไปในตั้งแต่ปีนี้นะครับหรือปีที่แล้วก็แล้วแต่นะในครึ่งปีหลังมีเกณฑ์ในการที่คุณสองคนนั้นจะมีการหวนกลับมาคืนดีกันทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเพราะว่าในพื้นฐานคุณสองคนนั้นยังมีความผูกพันยังคงมีความรักกันอยู่หรือบางคู่อาจจะมีลูกหรือบุตรบริวารด้วยกันนะครับก็ทำให้มีสายสัมพันธ์เป็นโซ่ทองคล้องใจใหญ่ก็ทำให้มันผูกพันกันไปเรื่อยๆนะดังนั้นทาโร่แมนจึงบอกได้เลยนะครับว่าจะยังไงก็แล้วแต่คุณสองคนก็ไม่มีการที่จะตัดจากกันไม่ว่า คนรักของคุณนั้นจะเลวร้ายขนาดไหนหรือแม้กระทั่งชาวราศีเมษเองจะเลวร้ายกับคนรักของคุณก็แล้วแต่มันมีเกณฑ์ในการให้โอกาสและให้อภัยซึ่งกันและกันนะ ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะดีขึ้น และสำหรับคู่ที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะครับในช่วงของประมาณปี 2565 โดยเฉพาะประมาณครึ่งปีหลังนะ ก็เป็นไปได้ว่าคนที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณเนี่ยเขาอาจจะมีเกณฑ์ในการกลับมาคืนดีหรือกลับมาขอโอกาสกับคุณนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะรู้ใจตัวเองว่าที่แท้จริงแล้วเนี่ยเขาอาจจะรักคุณหรือว่าชอบคุณหรือว่าต้องการคุณมากขนาดไหนนะ ถ้าในกรณีว่าคุณมีปัญหาและมีเกณฑ์ในการที่เลิกลากับคนที่ไม่ชัดเจนไปนะครับหรือถ้าเกิดคุณยังคบกันอยู่แบบคาราคาซังเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าคนที่มีความสัมพันธ์กับคุณที่ไม่ชัดเจนเนี่ยเขาหรือเธอจะมาเปิดเผยในเรื่องความรู้สึกหรือความในใจกับคุณนะก็ถือว่ามันจะเป็นเกณฑ์ในการเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์กันได้ และความสัมพันธ์นะครับที่ไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมนะอย่างเช่นว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะเป็นคู่ซ้อนของเขาไหมหรือเป็นบุคคลที่3นะครับในเรื่องทางด้านความลับเนี่ยมันยังเป็นความลับต่อไปนะยังไม่มีเกณฑ์ในการเปิดเผยในเรื่องความสัมพันธ์นะครับแต่ว่าคุณสองคนก็ยังคงคบกันอยู่ในเฉดเช่นแบบนี้นะคือเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ในครึ่งปีหลังก็อาจจะมีอะไรที่ดีขึ้นมาระดับหนึ่งแต่คุณสองคนก็ยังคงปกปิดสถานะไม่ให้สังคมได้รับรู้นะเพราะว่าถ้าเกิดรับรู้ไปแล้วเนี่ยมันอาจจะเดือดร้อนหรือว่าสร้างความเสื่อมเสียให้กับคุณหรือคนรักของคุณได้ดังนั้นความลับจึงเป็นความลับและเป็นความสัมพันธ์ที่ยังคงเป็นความลับต่อไปนะครับดังนั้นก็คงยังเปิดเผยไม่ได้นะครับและอาจจะมีในบางสิ่งบางอย่างด้วยอย่างเช่นว่าอาจจะเป็นความ สัมพันธ์ที่เป็นเพศเดียวกันหรืออะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้เป็นเพราะว่าฐานะในสังคมก็ยังคงเป็นในฐานะอย่างนั้นอยู่ แต่คุณสองคนก็จะมีความ happy นะครับแล้วก็มีความเข้าใจซึ่งกันและกันกับในเรื่องของความสัมพันธ์ในตรงนี้ถึงแม้มันจะปิดกั้นหรือว่าไม่เปิดเผยก็แล้วแต่แต่คุณสองคนก็พอใจที่จะใช้ชีวิตส่วนตัวในการร่วมกันโดยที่ปราศจากคนอื่นรับรู้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นไป ดังนั้นเราก็ทายไว้นะครับว่าในเรื่องทางด้านความสัมพันธ์ไม่ว่าจะมีประเด็นกันหรือว่าจะมีปัญหากันก็จะมีเกณฑ์ในการกลับมาคืนดีกันเพราะว่าคุณสองคนมีความเป็น soulmate หรือเป็นเนื้อคู่กันนะครับ หรือในกรณีว่าถ้าเกิดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับก็จะมีความชัดเจนกันเกิดขึ้นดังนั้นทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยทายไปเลยว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองสถานะสำหรับชาวราศีเมษหรือ Aries ในปี 2565 หรือปี 2022 นั้นค่อนข้างจะดีมากๆดังนั้นความรักค่อนข้างจะลงตัวใครที่ยังไม่เจอคู่แท้ก็จะได้เจอ soulmate นะครับหรือใครที่โกรธกันก็จะได้กลับมาคืนดีกันหรือกลับมาปรับความเข้าใจกันเพราะคุณสองคนก็คือ soulmate นั่นเองนะฮะ อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดมีในเรื่องของปัญหาในเรื่องมือที่3เป็นไปได้ว่าคุณจะเป็นผู้ชนะนะแต่ขอให้คุณนั้นอดทนรอคอยอยู่สักหน่อยนะครับความดีก็คือความดีนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาหรือเธอนั้นจะมาเห็นความดีของคุณแล้วก็จะมีเกณฑ์ในการเห็นคุณค่าของคุณและก็เลือกคุณในที่สุดนะครับ ดังนั้นก็ขอให้คุณนั้นอดทนนะแล้วก็พยายามมองโลกในแง่ดีแล้วก็คิดในความรักในแง่บวกเอาไว้ยังไงทาโร่แมนขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับหนักนิดเบาหน่อยยังไงคุณให้อภัยกันแล้วกันนะ เอาละครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกับในไพ่ The Romance Angel Oracle Card กันบ้างนะครับว่าจะ clarify นะอะไรให้กับความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีเมษหรือราศี Aries เอาคนที่ยังโสดในรอบปี 2565 หรือปี 2020 ก่อนนะครับทาโร่แมนเปิดให้1ใบนะ มันขึ้นมาเป็นไพ่ Honeymoon นะครับ Honeymoon นะครับดังนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่านะครับสำหรับคนโสดเนี่ยคุณอาจจะได้คู่รักหรือคนรักเนี่ยเป็น long distance relationship หรือว่าเป็นคนรักทางไกลหรือต่างชาติต่างภาษา หรือเป็นคนต่างจังหวัดก็เป็นไปได้ คุณนะครับอาจจะรู้จักเขาหรือเธอในเรื่องทางด้านเกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวนะครับในการไปรู้จักกันโดยบังเอิญหรือว่าอาจจะรู้จักกันในโลกไซเบอร์ก็แล้วแต่นะ และเขาหรือเธอก็อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษานะครับดังนั้นฮันนีมูนขึ้นมามันมีเกณฑ์ที่เขาหรือเธอจะมาพบปะเจอคุณที่ประเทศนี้หรืออาจจะมีเกณฑ์ในการเดินทางมาเจอกันนะครับ แล้วก็เป็นไปได้ครับในความสัมพันธ์ของคุณนะในปีนี้ด้วยพลังของไพ่ของฮันนีมูนและธาตุน้ำเนี่ยมันบ่งบอกว่าถ้ามีโอกาสขอให้คุณสองคนนั้นไปเที่ยวทางน้ำด้วยกันไปรับพลังทางน้ำด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นห้วยหนองคลองบึงทะเลหรือทะเลสาบนะครับ มันจะทำให้ความรักของคุณนั้นมี energy ที่ดีๆ และมันจะทำให้energy ทั้งพลังของคุณกับเขาเนี่ยมันมีความ match นะฮะ แล้วก็ถ้าคุณเชื่อในเรื่องทางด้านพลังธรรมชาติที่มันจะนำความโชคดีในเรื่องความรักมาให้กับคุณนะคุณจะชวนคนรักของคุณคนนี้นะครับหรือคนที่เพิ่งเริ่มต้นในการคบหาดูใจเนี่ยไปเที่ยวทางธาตุน้ำหรือพลังทางน้ำเนี่ยแล้วจะดีมากๆยังไงลองไปดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าคุณสองคนมีเกณฑ์จะได้พบปะเจอกัน หรือคนที่อยู่ทางไกลก็มีเกณฑ์ที่ได้ จะเดินทางมาหากันนะครับ หรือเขาเดินทางมาหาคุณก็ได้นะ หรืออาจจะมีเกณฑ์ในการท่องเที่ยว แต่ที่แน่ๆคุณมีเกณฑ์ในการได้ออกเดทกันแน่นอน และถ้าแต่งงานแล้วก็อย่างว่านะครับ ถ้ามีการแต่งงานเกิดขึ้นในปีนี้เลยก็มีเกณฑ์ฮันนีมูนกันไปนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกับคนที่มีคู่อยู่แล้วสำหรับไพ่ The Romance Angel Oracle Card ว่าจะ reading และ clarify อะไรนะครับ ให้กับชาวราศีเมษนะ หรือว่าราศี Aries คนที่มีคู่อยู่แล้วในรอบปี 2565 หรือปี 2022 อีกหนึ่งใบนะฮะ ว้าว ไพ่สวยนะฮะ This could be the one นะครับ This could be the one คิดว่าคนคนนี้ที่คุณคบอยู่ปัจจุบันนี้แหละนะชาวราศีเมษหรือ Aries คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ใช่แล้วล่ะครับ ดังนั้นเขาหรือเธอนั้นก็คือ soulmate ของคุณ หรือว่าเป็น twin flame ของคุณนั่นเอง เขาหรือเธอคนนี้เนี่ยไม่ว่าเขาจะดีจะร้ายขนาดไหน เขาคนนี้เป็นคนที่ใช่ คุณผ่านร้อนผ่านหนาวกันมานะครับ อาจจะผ่านการเจ็บช้ำน้ำใจกันมา ผ่านการให้โอกาสกันมา ผ่านการให้อภัยกันมานะฮะรักๆเลิกๆกันมาอยู่หลายๆครั้ง และคนนี้นะครับในปีนี้ไพ่มันตัดสินขึ้นมาเลยว่า this could be the one คนนี้แหละคือคนที่ใช่สำหรับคุณละ ถึงคนคนนี้จะเป็นคนที่อาจจะทำให้คุณที่เคยผิดหวัง หรือว่าอาจจะทำให้คุณนั้นเจ็บช้ำน้ำใจแต่เขาคนนี้ก็เป็นคนที่เข้าใจคุณดี และก็เป็นจริง ๆ แล้วก็จะมี chemistry หรือเคมีที่ match กับคุณด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นความรักและความผูกพันนะครับ ดังนั้นใครก็ไม่เหมือนเขา เขาก็ไม่เหมือนใครนะ ดังนั้นไม่มีใครมาแทนที่ใครกันได้ ดังนั้นเขาคือ this could be the one เขาคือคนที่ใช่ของคุณนะครับ ดังนั้นเมื่อชาวราศีเมษหรือ Aries ทราบแล้ว คุณก็จงประคับประคองความรักของคุณให้ดีๆ เพราะว่ายังไงคุณสองคนก็ไม่เลิกกันอยู่แล้วครับ และแน่นอนครับว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้คุณนั้นพยายามทำตัวให้มีความโรแมนติก มีความ gentle นะ มีความใจดี มีความอ่อนโยนให้กับ คนรักของคุณด้วย รู้จักกันให้อภัยนะครับ และให้โอกาสซึ่งกันและกันทำตัวน่ารักน่ารักเข้าไว้แล้วกันนะครับ และคนนี้แหละก็จะกลับมาหาคุณอยู่ดี ขอให้คุณนั้นจงมีคุณจนรู้จักคุณค่าในจิตใจ หรือคุณค่าในตัวเองว่าคุณเองนั้นก็เป็นคนที่มีคุณค่าในสายตาบุคคลอื่น แล้วก็ในสายตาของคนที่คุณรักนะครับ คุณเป็นคนที่ดีเพียงพอ แต่นั้นคุณจงมีความภูมิใจในตัวเองนะเขาหรือเธอจะกลับมาหาคุณเป็นเพราะว่าเขาหรือเธอนั้นเห็นค่าของคุณ แต่ถ้าเขาหรือเธอนั้นไม่กลับมาหาคุณก็แสดงว่าเขาหรือเธอก็ไม่สามารถที่จะเห็นค่าของคุณและถือว่าเขาก็อาจจะคิดอีกแบบหนึ่งหรือตาเขาอาจจะต่ำก็ได้นะ ประมาณนั้นนะครับ แต่ผมว่ากลับมานะครับยังไงก็กลับมานะก็เดี๋ยวยังไงก็ดูกันไปละกันนะครับดังนั้น this could be the one คุณทราบแล้วนะคนนี้แหละคือคนที่ใช่และคุณก็เป็นคนที่ใช่ของเขาด้วย ดังนั้นจงรู้เอาไว้นะครับและขอให้ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษหรือ Aries คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องความรักและเป็นปีที่สมหวังในเรื่องความรักและ happy ในเรื่องความรักมากที่สุดอีกหนึ่งปีละกันนะครับ Tarot Man ขอเป็นกำลังใจให้และขออวยพรให้ในช่วงของ Happy New Year นี้ด้วย นี่คือภาพ general โดยรวมนะครับของการอ่านความรักความสัมพันธ์ของชาวทั้ง 12 ราศีโดยเฉพาะราศีเมษนะครับหรือราศี Aries ในรอบประจำปี 2565 หรือปี 2020 นะครับทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ แน่นอนนะครับว่ามันเป็นการอ่านแบบ general reading ในรอบปลายปีดังนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเหตุการณ์สลับบ้างจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ตามยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้คุณดูเพื่อเป็น general และเป็นความบันเทิงเท่านั้นดังนั้นอย่าไปอินอะไรกับมันมากมาย แต่แน่นอนครับว่าในปีนี้ถ้ามันตรงกับคุณคุณก็สามารถที่เอาไปปรับประยุกต์ปรับใช้แก้ไขสถานการณ์ปัญหาของคุณในความรักได้แบบสบายๆเพราะว่าในปีนี้ Tarot Man ให้ guideline และ guidance ให้กับคุณแล้วนะว่าคุณควรต้องทำยังไงนะครับและความรักของคุณนั้นจะไปในทิศทางไหนนะชาวราศีเมษคุณรู้อยู่แล้วนะครับ นะยังไงก็เอาไปใช้แล้วกันและสำหรับใครที่มีความกลุ้มใจในเรื่องความรักนะครับหรือยังมีความสับสนในเรื่องความรักสามารถที่จะโทรเข้ามาจองคิวดูดวงหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาในสคริปต์ใต้ล่างของ Tarot Man หรือว่าจะพิมพ์เข้าไปใน Facebook นะครับคำว่าดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะก็จะเห็นกิจกรรมบางส่วนของ Tarot Man นะฮะก็สามารถที่จะจองคิวเข้ามาได้ ผมยังมีคิวว่างๆให้กับท่านผู้ชมและชาวทั้ง 12 ราศีไม่ว่าจะเป็นไพ่ Oracle หรือว่าไพ่ทาโร่หลายๆสำรับที่ Tarot Man มีนะครับเราพร้อมที่จะ reading และ clarify และเป็นคำตอบให้กับคุณในเรื่องทางด้านความรักทำให้คุณนั้นอาจจะต้องทึ่งไปอีกนานนะยังไงก็โทรเข้ามาจองกันแล้วกัน และอย่าลืมนะครับฟรี 3 คำถามที่ผมให้ add ID Line มาเลยนะพิมพ์ว่า MATAKALI ตัวเล็กนะฮะมาตากาลี 1456 นะครับซึ่งจะมีในสคริปต์อยู่บน จอไว้นะครับยังไงก็พิมพ์เข้ามานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักนะครับ Tarot Man สมนาคุณให้กับชาวทั้ง 12 ราศีทุกๆท่านเลยแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ที่เข้ามาดูตรงนี้ด้วย ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันนะครับขอให้คลิปนี้มีคนเข้ามาดูกันเยอะๆแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับในรอบของเดือนกุมภาพันธ์หรือเดือน Valentine's Month นะครับเดี๋ยวมาดูว่าความรักความสัมพันธ์ในรอบรายเดือนของชาวราศี Aries หรือราศีเมษในรอบเดือนกุมภาพันธ์นั้นในการเปิดตัวในเดือนของความรักนั้นจะไปในทิศทางใดไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วดังนั้นเราก็จะกลับมาในรอบรายเดือนนะครับแต่อันนี้เป็นรายปีนะ ยังไงนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งติดตามนะครับแล้วก็ Happy New Year ในช่วงของปีใหม่นี้ขอให้ชาวราศีเมษสมหวังความรักทุกๆท่านเลยนะแล้วเรามาจะเจอกันใหม่ในรอบของเดือนหน้านะครับ รักษาสุขภาพนะครับชาวราศีเมษครับ Happy New Year นะครับชาวราศีเมษ บ๊ายบายครับ
It's not a game, it's a rich thing.